ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะมีกรณีช่วงเย็นๆมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในตัวเมืองแถวแถวถนนพิษณุโลกบึงพระเนื่องจากมีควายตัวหนึ่งหลุดเข้ามาค่ะคุณผู้ชมผ่านเข้ามาที่ใจกลางเมืองนะคะตำรวจกับกู้ภัยต้องขับรถตามเจ้าควายตัวนี้เพื่อที่จะไปสกัด ปรากฏว่าพอควายวิ่งเข้ามาที่ใจกลางเมืองเนี่ยมันมาตื่นตระหนกกับเสียงรถกับเสียงบีบแตรทีนี้ไล่ขวิดเลยค่ะไล่ขวิดคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์สัญจรไปมา
แล้วก็ไปขวิดผู้ชายคนหนึ่งบาดเจ็บด้วยนะครับควายตัวนี้สักพักหนึ่งมันก็ไปหลบอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยปิดรั้วขังเอาไว้ตัวเจ้าของบ้านก็กลัวนะครับก็หลบอยู่แต่ภายในบ้านจนกระทั่งควายมันเริ่มสงบลงครับไม่สามารถจะไปไหนได้เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานปศุสัตว์ให้เข้ามาช่วยผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงภาพนี้ก็ปรากฏขึ้นมานะครับเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเอาเชือกไปคล้องครับแต่ว่าควายตัวนี้ยังไม่สิ้นฤทธิ์มันก็พยายามที่จะไล่ขวิดเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พยายามจะเข้าไปภายในบ้านหลังนั้นก็คิดว่ามันจะอยู่ในอาการสงบปิดรั้วรอบขอบชิดเสร็จแล้วปรากฏว่ามันยังมีแรงฮึดอีกรอบหนึ่ง ไล่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจนกระทั่งทุกคนเตลิดออกมามันก็ ออกมาจากบ้านหลังนี้
วิ่งออกมาจากบ้าน
มาตามถนนสายราชเพ็งสายครับ
คือเจ้าควายตัวนี้มันวิ่งมาจากถนนพิษณุโลกบึงพระอย่างที่บอกคาดว่ามันคงจะหลุดมาจากคอกเลี้ยงในเขตตำบลบึงพระนั่นแหละทีนี้มันก็น่าสงสารนะคะเพราะว่ามันวิ่งเข้าตัวเมืองมันก็ยิ่งตื่นน่ะ เพราะมันมีทั้งเสียงรถเสียงแตรใช่ไหมคะมันก็เลยไล่ขวิดผู้คนมาตามทางมีคนเจ็บทั้งหมด6 คนด้วยกันระยะทางที่มันวิ่งเนี่ยคุณผู้ชมคะจากแยกบึงพระมาถึงชุมชนประชาอุทิศเนี่ยเกือบ10 กิโล
โอ้โหตั้งแต่ช่วงสายๆเลยนะครับจนกระทั่งเวลาประมาณสัก2 ทุ่มเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ได้ยิงปืนยาสลบพร้อมกับฉีดยาสลบทั้งหมด2 เข็ม มันก็ค่อยๆนิ่งไปหลังจากนั้นตอนนี้ก็กำลังเตรียมที่จะประสานหาตัวเจ้าของให้มารับตัวหน่อยเพื่อที่จะชดใช้ค่าเสียหายที่มันเนี่ยไปไล่ขวิดชาวบ้านเนี่ยครับ ดุเหมือนกันครับท่านผู้ชม หรือบางทีบางครั้งถ้าหากว่าไม่มีเจ้าของมาคราวนี้จะหาเจ้าภาพรับควายตัวนี้ไปอุปการะเลี้ยงดูต่อเบื้องต้นมีการประสานไปที่กองบิน 46 แล้วก็ที่วัดสะสี่เหลี่ยมซึ่งที่วัดเนี่ยน่าจะมีพื้นที่เพียงพอจุดที่มันถูกยิงนี่คือถูกยิงยาสลบนะฮะเพื่อให้มันอยู่นิ่งๆแล้วจะได้ดูแลมันต่อไปได้นะครับทางวัดก็อาจจะรับเลี้ยงหรือว่าอาจจะหาที่อื่นช่วยประสานในการอุปการะดูแลต่อครับ
คืออันดับหนึ่งรอเจ้าของก่อนนะคะมีเจ้าของหรือเปล่าถ้าไม่มีก็เดี๋ยวประสานหน่วยงานอื่นๆค่ะ
ฮะ โอ้โห
อ้าวถ้าหากว่ามีควายหลุดแล้วดูเรื่องเล่าเช้านี้อยู่พอดีนะคะตอนนี้อยู่ในความดูแลของตำรวจค่ะ
มารับควายของท่านด้วย ครับ
ที่เมืองพิษณุโลกนะคะ
วิ่งมาไกลมากครับเกือบ10 กิโลแล้ววิ่งเร็วด้วย
มันก็น่าสงสารมันแตกตื่นนะคะขณะที่คนที่ถูกขวิดบาดเจ็บก็เหมือนกันนะคะ
น่าเห็นใจครับ
ก็ตื่นกันทั้งเมืองนะคะ 7:09 น.เรื่องเล่าเช้านี้นะคะ